ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณทุกท่านสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะครับ
Reloading. Multiple enemies A.
There's my buddy.
Reloading.
Spike down A.
Yeah, it's like that.
ข้างหน้าพี่พลอยน่าจะชิด
Launching sword.
Dizzy's down.
อ๋อมันเข้าซ้าย
Enemy remaining.
I'll find you.
มีปืนอะไรไหมนะ
มี
จะเพียงคนเดียว
เฮ้ย พี่บอมทำอะไร
เมาส์ไงทดสอบ เห็นด้วยเหรอ
เห็นในแมปยิงตอนนี้เสร็จแล้วยิงตอนนั้น
ไม่ต้องดูปืนด้วยแต่ถ้าเป็นปืนในนั่นโอดินคุณพลอยเก็บได้ ปืนไม่ถนัดใช่ไหมล่ะ
บี
C B อ่ะ
ไม่รู้
C
C หรือบี
C A
สี่อะไรพี่ไม่มีใครเลยนะสี่อะไรพี่ไม่มีใครเลยนะ
มันวิ่งไปเมื่อกี้ไง รู้พฤติกรรมเลน่า
เลน่า เลน่าซีเลน่าบี
One enemy
หางแล้ว
No charges left. What's this?
ได้ยินแต่เสียง
ใคร
เสียงไมค์คุณพลอยแบบตะโกนจนดิสมันแตกอะ
โอเค
อ้าวจบแล้วมันเก็บมาแล้วนี่ไม่ได้ <laughs> ฮะผมจัดการเอง
ไม่ได้ดูไง
มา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 
อ๋อ
มามา
ลืมไปพี่บอมเล่นเกโกะ
เฮ้ย ลืมหาเหรอพี่หัวเขียวตั้งนานนะ
ก่อน น้ำอยู่ไหนวะน้ำ
พี่ทำอะไร
ทำอะไร
กินวิตามินซัมติง
เออ
มามา
กว่าจะออกฤทธิ์ก็จะหลายปีนะ
เอ้ย ดูผิดผม
มีปืนให้เล่นไหม
อุ้ย
แก้แค้น
สวย
อ้าว เดี๋ยวผมปาดอก
เอ้า
Spike down A.
ผมโดน
One enemy remaining.
เฮ้ยสวยพี่
ฮันน่ะ
ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย
ไม่กินข้าวเพื่อโรงเรียนเหรอ
โอ้โหเกือบตาย
ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
ขอปืนแล้วกัน
ไอ้ยา
อยู่ในต้นไม้วันทีวันที
ผม ไม่มีแฟลช
ข้างบนตัวหนึ่งบอกเลย
One enemy remaining.
วันดับวันดับวันดับ มุมมันละ
มันมาไม่ได้นะ
น่าจะมาไม่ได้นะมันติดวอลมัน
ใช่ใช่ใช่ มันติดวอล
โอเคเลน่า เลน่าอยู่กับเจ็ด
เฮ้ย
เอ๊ะเห็นต้นไม้นะ
บีดแน่นอนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อย่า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 
โอเคอยู่กับพี่พลอยหมดละ ช่วยพี่พลอยหน่อยพี่
Last player standing.
โอดิน ได้ดิโอดินอะ ได้ดิ
One enemy remaining.
โอดินพี่มันโอดินตัวนี้
โอดินเหรอ จะสู้วิตามินซี something
โอเคเข้าเมนเอเมนเอไปลิงเอ
ผมมี ulti
พี่
ผมมี ulti ใจเย็นๆใจเย็นๆ
อันติ อย่าออกสิ
วิ่งมาแล้ว
ใจเย็นๆใจเย็นๆอ่ะพวกคุณต้องมีสติ ดักเอาลีน่าเก็บมันที
เศร้าจริง
โอ้ยติดกล่องเวรกรรมจริงๆโอเคไม่ทันละ
เศร้าจริง
หลังเต็ม
เศร้าจริงอ๋อ อุ้ยอยู่ข้างบนหมดเลยครับมันในไซต์หมดแล้วครับ
ลงแล้ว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 
ก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่หรอกนะ
โอเค40รวยนะ
เล่นเวลาเล่นเวลา
นายซื้อ
สวยสวยโอดินโอดินโอดิน เอ้ยไม่ใช่โอดินนี่
เฮ้ย เฮ้ยไปละ
เอาเลยเอาเลย
<laughs>
<laughs> กินข้าวกินปลา